สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับคณะก้าวหน้าอีกแล้วนะคะ ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้พามาเที่ยวกันค่ะ แล้วเที่ยวแบบคณะก้าวหน้านะคะ เราก็ต้องเที่ยวกันอย่างปลดล็อกท้องถิ่นนะคะ วันนี้อยู่ที่เทศบาลอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอีสานบ้านเฮานะคะ เลือดคนคนอีคนอีสานนะคะ งานนี้นะคะเป็นงานที่นายกเทศมนตรีเทพพรจำปานวลนายกของคณะก้าวหน้านะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วจากนายกน้ำประปาดื่มได้อาจสามารถนะคะ ตอนนี้อาจสามารถไม่ได้มีแค่น้ำประปาดื่มได้แล้ว แต่ว่าเรามีงานคราฟต์เพื่อที่จะเชิดชูวัฒนธรรมโมเดิร์นอีสานนะคะ ไม่ใช่มีแค่โมเดิร์นแต่ว่าท้องถิ่นก็มีดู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 ซูมมาที่ผ้าซิ่นของดิฉันก่อนผ้าถุงก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมอีสานจากแม่แม่ชาวอาสามารถให้ยืมมาใส่นะคะอันนี้ไม่ได้เอามาจากกรุงเทพนะคะพอรู้ว่าที่นี่เขาจะมีแบบผ้าสวยผ้าดีของเขาอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นแบบ traditional นะคะ ที่เขาทอกันมาเป็นร้อยปีสีและลายแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า ท่ามกลางความท้องถิ่นดั้งเดิมทอกันมาเป็นร้อยปี คนอีสานเป็นคนที่วัฒนธรรมลื่นไหลสนุก แล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ งานวันนี้ก็จะมีทั้งของที่เป็นงานคราฟต์ที่เป็นพื้นบ้านท้องถิ่นดั้งเดิมนะคะ แล้วก็งานที่เป็นงานโมเดิร์นร่วมสมัย งานครามงานมัดย้อมงานแบบว่าผสมผสานความโมเดิร์นต่างๆเข้าไปนะคะ จริงๆเราเดินเข้ามาเยอะแล้วนะแบบดูดูแบบบรรยากาศงานนิดนึงนะคะ ตอนนี้แบบเริ่มค่ำเนาะประมาณหกโมงกว่าคนก็กำลังเริ่มมางานกันนะคะ คนที่มาก็ส่วนใหญ่เป็นอีสานร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ มีจังหวัดอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ งานนี้เนี่ยมีทั้งโรงเรียนนะคะ สถานประกอบการ เอส เอ็ม อี รายย่อยต่างๆ ใด ๆนะคะ เข้ามาเปิดบูธแล้วก็ให้คนได้มาเยี่ยมชมเลือกซื้อของนะคะ มันไม่ใช่แค่การช้อปปิ้งเนาะแต่มันมา showcase ของดีของงามของตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรเด็ดอะไรดีแบบไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปย้อนดูอันนี้นิดนึงนะคะ ก็คือ กาแฟ ต้มยำ กาแฟต้มยำ คือเมื่อกี้เนี่ยมากินไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่เรายังไม่ได้ไลฟ์เราติดใจมาก เราก็เลยกลับมาไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะอะตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมของเราข้องใจมากว่ากาแฟต้มยำเนี่ยมันจะกินได้จริงหรือ แล้วมันจะแบบยังไงแบบไหนยังไง
อ๋อครับผม
ขอแบบแนะนำตัวแล้วก็แรงบันดาลใจนิดนึงว่ามาทำกาแฟได้ยังไง แล้วไอ้กาแฟต้มยำนี้มันไปยังไงมายังไงคะ
อ๋อครับผมครับ สวัสดีครับชื่อธัญวัฒน์สมุดรครับ เป็นเจ้าของร้านร่มรื่นรมกาแฟสดครับเป็นร่มรื่นรมกาแฟดริปด้วยนะครับผมในพื้นที่ของเมืองร้อยเอ็ดครับ แรงบันดาลใจในการทำกาแฟก็คือเราอยากให้คนได้รู้จักกาแฟที่ปลูกอยู่ร้อยเอ็ดจริงๆนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นเลยตั้งแต่จากการปลูกการการคัดสรรแล้วก็จนมาถึงการแปรรูปกาแฟครับผมกาแฟต้มยำนี่คือเริ่มต้นด้วยเป็นเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็อยู่บ้านเราก็คือมีเกี่ยวกับเกษตรก็คือจะมีมะนาว สดมะกรูดพวกนี้อะครับเราก็เลยลองเอามาประยุกต์ดูกับกาแฟดำ พอเรามาเช็คดูแล้วรสชิมดูรสชาติจะรู้สึกว่าสดชื่นมากเลยครับก็คือมันก็เป็นกาแฟทางเลือกอีกกาแฟหนึ่งก็คือสำหรับคนที่กินกาแฟแบบเบาๆไม่ต้องกินกาแฟที่หนักมากไม่ต้องกินกาแฟที่รสชาติเข้มมากครับมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานด้วยครับอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะกาแฟสกัดเย็นมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ก็คือเราจะเอากาแฟกับน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมาหมักด้วยกันก็คือความหวานก็คือจากน้ำมะพร้าวไม่มีน้ำตาลเลยครับผมอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันครับผม ขอบคุณมาก
สุดยอดจะเห็นว่าวัฒนธรรมไทยนะคะ เวลาเรามาทำกาแฟทางเลือกของเราเอง มันมักจะออกมาในรูปกาแฟเย็น เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเมืองร้อนเนาะคือแบบว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่คุณเข้าเดินเข้าไปแล้วสั่งอเมริกาโน่เราไม่บอกว่าเย็นหรือร้อน
<laughs>
คุณจะได้อเมริกาโน่
อเมริกาโน่เย็นครับ
เย็นนะคะ <laughs> ซึ่งแบบประหลาดมากที่ฉันโดนมาหลายรอบแล้วแบบอเมริกาโน่ปุ๊บมาแบบเป็นเย็นนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันร้อนไงใช่ไหมทุกคนก็จะกินกาแฟเย็นกัน
อ่า
ตัวกาแฟต้มยำกับตัวกาแฟมะพร้าวเนี่ยมันก็แบบสดชื่นเหมาะกับอากาศแบบว่า ลมแรงผ่านนามาแล้วเราแบบว่าจิบกาแฟมะกรูดมะนาวนี่มันแบบได้มากนะคะ
อ่า
ซึ่งใครจะกินนะคะ กรุงเทพพารากอนนะคะ ไอคอนสยามก็คือไม่มีนะคะ พวกเธอต้องมากินที่อาจสามารถร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
มีเจ้าเดียวคือร่มรื่นรมนะคะไปดูใน
ใช่ครับ ครับผม
Facebook ได้ Facebook ก็ชื่อนี้เลย
ได้ครับ ติดตามเพจได้ครับผมครับ
เพจ Facebook ชื่อว่าร่มรื่นรมเหมือนกัน
ร่มเลือดดมแล้วก็เราก็จะมีสโลแกนเล็กๆก็คือซิมกาแฟแลอีสานซานต้นไม้ครับเราขายต้นไม้ด้วยครับ
ซิมกาแฟและอีสานซานต้นไม้นะคะ
เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อนะ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากค่ะกาแฟอร่อยมากจริงๆนะคะต้องมากินที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
อ่ะต่อค่ะ ตายแล้วก็คุณคุณธนาธรไปไหนแล้วคะ คือสุดท้ายปลายทางของตรงเนี้ยมันคืออะไรรู้ไหมคะทุกท่าน มันคือภัยอันตรายที่รอเราอยู่ เวทีประกวดเพลงลูกทุ่ง ซึ่งนายกเทพพรนายกอาจสามารถบอกว่า อยากจะเชิญคุณเอกมีส่วนร่วมในกิจกรรมประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งฉันกังวลใจมาก แม้แต่จะเป็นกรรมการประกวดเนี่ย ก็ยังน่ากังวลใจ แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะพลัดจับผลูเป็นผู้ประกวดเอง เราจะทำอย่างไร ไอ้นี่เขาอยู่ อ๋อ ตอนนี้เป็น คุณธนาธรตอนนี้อยู่ที่บูธของ การโชว์เคส การพัฒนาเมืองอาจสามารถพอดีนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับคุณธนาธรนิดนึงตอนนี้มีการโทรชวนญาติที่บ้านมาถ่ายรูปกับคุณธนาธรแล้วนะคะ
นี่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 ให้ให้ดูของดูของคุณไอติม
อ่ะ คือว่านี้คุณไอติมเป็นแขกรับเชิญของคณะก้าวหน้ามาดูงานปลดล็อกท้องถิ่นนะคะ
ครับผม
เพื่อจะให้เห็นว่าการที่ปลดล็อกท้องถิ่นไม่ผ่านนั้นสร้างความหายนะกับประเทศขนาดไหน
อันนี้เราไลฟ์อยู่
<laughs> เราไลฟ์อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ
ก็อ่ะให้คุณไอติมพูดก่อนก่อนที่เราจะไปคุยกับคุณธนาธรนะคะ ว่าวันนี้ไปดูอะไรมาบ้างแล้วก็ได้ไปเห็นระบบน้ำประปาดื่มได้ของอาสามารถมาเป็นครั้งแรกหลังจากได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานนะคะยังไงบ้างคะวันนี้ recap นิดนึง
ครับก็วันนี้ก็ไปดูตัวระบบเอ่อน้ำประปานะครับของที่อาจสามารถก็ความจริงมันอาจจะต้องแบ่งเป็นสองเป้าหมายเนาะเอ่อเป้าหมายที่หนึ่งก็คือการทำให้น้ำมันสะอาดครับซึ่งก็เข้าใจว่าการที่จะให้ให้น้ำสะอาดได้เนี่ยมันมีสองจุดก็คืออย่างอย่างแรกคือทำไงให้โรงเขาเรียกว่าอะไร
ไหนๆเราอยู่ตรงบอร์ด เราไปดูตรงบอร์ดมันจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ
อ่า อ่าเรามาดูระบบเลยฮะ อ่าอย่างที่หนึ่งก็คือ
นี่
จุดแรกก็คือพอสูบน้ำดิบมาเนี่ยเอ่อจุดแรกที่ต้องทำให้สะอาดคือตัวเขาเรียกว่าตัวระบบผลิตน้ำ ประปาใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องเป็นการการพยายามจะทำให้สะอาดตรงต้นทางนะครับก่อนที่จะส่งไปที่ครัวเรือนต่างๆ ถ้าสะอาดตรงนี้ก็ถือว่าชนะมาครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คือว่าเวลาส่งไปตามท่อไปสู่ครัวเรือนเนี่ยทำยังไงให้แรงดันมันพอและท่อมันสะอาดนะเพราะว่าถ้ามันสะอาดตรงนี้แต่ว่าส่งไปแล้วแรงดันไม่พอท่อไม่สะอาดเนี่ยพอไปถึงที่ครัวเรือนบ้านของประชาชนก็จะไม่สะอาดครับก็อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายที่หนึ่งครับทีนี้วันนี้ก็เลยไปดูว่าโอเคมีการพัฒนาตัวระบบผลิตน้ำประปาของอาสามารถยังไงให้น้ำตรงนี้มันสะอาด ส่วนอันที่สองก็คือการติดตั้งระบบ ไอ โอ ที คือพูดง่ายๆคือเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถดูได้ว่าโอเคน้ำตรงนี้แรงดันเท่าไหร่มีตรงไหนที่รั่วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะทำให้การการที่ เทศบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถไป สำรวจดูได้ว่าตรงไหนเนี่ยมันมันมีปัญหาเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถติดตั้ง มิเตอร์ที่บ้านทุกคนด้วยนะว่ามีการใช้น้ำเท่าไหร่ก็ประหยัดประหยัดเรื่องเวลาที่ต้องเสียไปในการ ในการไปสำรวจ
ค่ะจริงๆอันนี้ก็คือเป็น post test นะคะ หมายถึงว่าพาไปดูมาแล้วดูรู้เรื่องหรือไม่นะคะเราก็เลยวันนั้นเขา get หรือไม่ซึ่งเขา get เขาเป็นเด็กเรียนเก่งนะคะก็ถือว่าผ่านนะคะ work นะคะเข้าใจ recap ง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือน้ำประปาดื่มได้มันแค่ step แรกนะคะถ้าเรายังไม่มีระบบมิเตอร์อัจฉริยะที่คอยตรวจสอบคุณภาพน้ำทั้งระบบเนี่ยมันดื่มได้จากโรงประปา แต่ไปถึงหน้าบ้านคุณเนี่ยมันผ่านท่อแตกท่อแบบรั่วดินเข้าแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย step ต่อไปของอาจสามารถก็คือทำระบบน้ำประปามิเตอร์อัจฉริยะตรวจสอบน้ำตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงหน้าบ้านคุณว่ามันอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานแล้วก็อัปเดตทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะทุกหนึ่งชั่วโมงว่ามาตรฐานมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราก็ดูได้ในเว็บไซต์ของเทศบาลเราเองก็เข้าไปดูได้นะคะเป็นที่แรกของประเทศไทยที่เป็น
อืม
ไอ โอ ที หรือว่าเป็นมิเตอร์อัจฉริยะระบบ Internet of Things ทั้งระบบนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวอาจสามารถนะเห็นไหมเมื่อกี้ไปดูกาแฟต้มยำมาคุณไอติมกินแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ครับ
หมดแล้วนะคะ
กาแฟต้มยำหมดแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าจะไปเอาแก้วที่สอง
ก็ พิสูจน์ว่าอร่อยจริงกำลังจะคิดไปเอาแก้วที่สองนะจริงๆเปล่าคือหิวกาแฟวันนี้ทั้งวันไม่ได้กินกาแฟตั้งแต่งานคราฟต์งานผ้างานกาแฟไปจนถึงน้ำประปานะคะก็จะเห็นว่าถ้ามีนายกที่มุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยแม้กฎหมายมันจะยังแบบ
อืม
บีบคั้นขนาดนี้ให้อำนาจให้งบน้อยขนาดนี้อ่ะแต่ถ้านายกมีวิสัยทัศน์ตั้งใจ จริงอ่ะมันยังทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะคือไม่อยากจะคิดว่าแล้วถ้ามีงบประมาณมีอำนาจมากกว่านี้ปลดล็อกท้องถิ่นสำเร็จเนี่ย
ใช่ อืม
แต่ละท้องที่ไม่ใช่ แค่อาจสามารถร้อยเอ็ดอย่างเดียวแต่ว่าทุกท้องถิ่นของประเทศไทยมันจะเบ่งบานขนาดไหน
อืมอืม
แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าฝากก้าวไกลไว้ด้วยว่าไปช่วยปลดล็อกท้องถิ่นให้สำเร็จในรัฐบาลหน้า
ใช่ อืม เมื่อกี้เราคำนวณงบเนาะเข้าใจว่าตัวการติดตั้งระบบ ไอ โอ ที ทั้งหมดในอาจสามารถเนี่ยใช้งบประมาณเจ็ดล้านบาท
ค่ะ
ก็ประชากรก็ประมาณ ห้าพัน คนนะประมาณก็จะว่า หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนถ้าผมจำไม่ผิดครับเนี่ยสามารถคำนวณได้ว่ามันต้องใช้งบเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันติดที่งบจริงๆก็คือว่างบเนี่ยมันไป อยู่ที่ส่วนกลางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท้องถิ่นเนี่ยอยากจะเอางบมาพัฒนาระบบแบบนี้เนี่ยหลายครั้งงบของตัวเองไม่พอก็ต้องเขียนโครงการไปขอส่วนกลาง
ใช่ อยากเอามาทำได้นะคะไม่ใช่ว่าได้ได้มาจากเงินที่จัดสรรมาด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเงินมันไม่พอ
ใช่ ซึ่งพอมันมีหลายขั้นตอนเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพมันลดน้อยลงแทนที่เราจะเอาให้งบประมาณอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนผ่านอปทหรือว่าท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
อืม นะได้สาระนะคะตรงนี้ก็เป็นบูธที่โชว์จริงๆไม่ได้โชว์แค่น้ำประปาอย่างเดียวเนาะแต่ว่าโชว์เรื่องของการพัฒนาอื่นๆในอาจสามารถด้วยนะคะโครงการอ่านปั้นฝันที่เราเอ่อนำหนังสือนิทานนะคะมาให้กับเด็กเล็กสพดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะก็มีนะคะ Baby Box ก็คืออันนี้เหมือนในฟินแลนด์ เวลาเด็กเกิดใหม่ปุ๊บอ่ะเขาก็จะมีกล่องมอบให้แม่นะคะเป็นของจำเป็นอันนี้เราก็กำลังจะทำเหมือนกันนะคะคือมอบ Baby Box ให้กับแม่เป็นการผ่อนภาระ จำเป็นส่งเสริมพัฒนาการเด็กของใช้จำเป็นของคุณแม่นะคะก็เป็นสิ่งที่เทศบาลของคณะก้าวหน้าเนี่ยเริ่มทำแล้วนะคะมาตรฐานเดียวกับสแกนดิเนเวียนะคะคุณภาพชีวิตของชาวคณะก้าวหน้านะคะ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากขายของนิดนึง
อ่ะ
อันนี้ก้าวหน้าใช่ไหมก้าวไกลก็มีเรามีนโยบาย
เก็บค่าโฆษณาค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ของขวัญของขวัญแรกเกิดนะสามารถไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้ว่าจะเนี่ยจะเอากล่องเนี้ยจะเอาอะไรบ้างอยู่ในกล่องนี้มูลค่า สามพัน บาทก็โอเคเป็นการทำ สินค้าที่แตกต่างกันไปได้
อ่ะหมดเวลาโฆษณาค่ะ <laughs> พอแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวฉันจะไปเก็บคุณทิมพิธานะคะค่าโฆษณาหาเสียง ตอนนี้เขาเริ่มงานประกวดร้องเพลงกันหรือยังนะ ยังใช่ไหม เริ่มไปแล้วเหรอคะ อ๋อยังไม่เสร็จ ตกลงจะได้ฟังคุณธนาธรร้องเพลงลูกทุ่งไหมในวันนี้ไปลุ้นกันตอนนี้ถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่นะคะ แล้วเขาเดินหนีเรานะคะเขาสั่งให้ดิฉันไลฟ์แต่เขาเดินหนีเรานะคะ ไม่ไม่คุยกับเราแต่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
มา
น้องหน่อยมาแม่
มาเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี
ได้ไหมคะนานมากเลย ได้ไหมขอบพระคุณ เขาทำแบบละครเงาเขาเรียกอะไร
หนังตะลุง
หนังตะลุง คืออะไรอ่ะ
คล้ายๆหนังตะลุงอ่ะ
มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
เป็นเป็นหุ่นใบไม้
หุ่นใบไม้นะคะทุกคน
หุ่นใบไม้เอาใบไม้มา เอาใบไม้มาตัดเป็นหุ่นแล้วก็มาเล่านิทาน
เฮ้ย น่ารักมากอ่ะ อันนี้ก็คือทำกันเองเหรอคะเป็นของที่ไหนทำ
ใช่ใช่เป็นเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อป
ของของกลุ่มพื้นที่นี้ดีจังครับ
อ๋อเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มปรับประชาสังคมในพื้นที่อย่างนี้เหรอคะ
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับภาคประชาสังคมในในพื้นที่อีสาน
ดีมากเลยอ่ะ อ่ะทุกคน มารู้จักพี่แต๊กนิดนึงนะคะพี่แต๊กไกลก้องนะคะผอฝ่ายนโยบายท้องถิ่นของคณะก้าวหน้า
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นแม่งานนะคะ มาอยู่ที่อาจสามารถหลายวันมากเพื่อจัดการงานนี้ให้สำเร็จลุล่วง
ครับ แล้วก็ดูอ่าที่มาเนี่ยตอนตอนช่วงหัวค่ำนะครับตอน ตอนสักห้าโมงเย็นเนี่ยก็มีคนรุ่นใหม่นะครับน้องๆเด็กมัธยมอาจสามารถเนี่ยก็มาเดินนะครับแล้วก็พยายามให้เห็นว่าเฮ้ยมันก็มีแบบแนวความคิดสร้างสรรค์นะอาจสามารถมันก็มีอนาคตนะอะไรเงี้ยครับให้เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้ผมคิดว่าก็เป็นครั้งแรกครับก็เรียนรู้กันร่วมกันไปครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่แบบน่ารักเนาะ คืองานเนี้ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณในการจัดเยอะ แต่ว่าเป็นการโชว์ความคิดสร้างสรรค์
ใช่
แล้วก็งานไอเดียงานคราฟต์ของคนในท้องถิ่น คือสุดท้ายแล้วอะความคาดหวังสูงสุดของเราก็คือ
ใช่ครับ
วัยรุ่นคนทำคนทำงานรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพเนาะ แต่ว่าเห็นโอกาสเห็นศักยภาพเห็นช่องทางก็อาจจะทำที่นี่ขายออนไลน์ไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ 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 ใช่ครับแล้วก็ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยที่ไอติมแนะนำเนี่ยครับเป็นแบบว่าส่วนที่เป็นเรียกว่าการจัดการงบประมาณแบบแบบมีส่วนร่วมนะครับก็คือเราก็อยากให้คนอาจสามารถเนี่ยดูว่าไอ้เมืองที่เขาอยากอยู่เป็นยังไงเมืองที่เขาอยากอยู่อยู่แล้วมีความสุขเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ท้องถิ่นก็สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะครับท้องถิ่นอ่าสามารถจัดการงบประมาณให้ถูกใจประชาชนในพื้นที่ได้อันนี้ก็เป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่งของงานอาจสามารถสะออนครั้งนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของการบริหารงานท้องถิ่นเนาะ นอกจากมันจะเป็นที่ที่เล็กบริหารจัดการเนี่ย ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรขึ้นมา มันก็เกิดได้ทันทีนะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นพอ
ใช่ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเราใกล้ชิดกับประชาชนได้มาก เพราะว่าที่นี่มีคนอยู่
ใช่
ห้าพัน คน มันไม่ยากที่จะสื่อสารกับคน
ใช่
ห้าพัน คน ออกแบบนโยบายร่วมกัน จัดกิจกรรมร่วมกัน
ใช่
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างออกมาตรงใจกับทุกคนในท้องถิ่นมากที่สุดนะคะซึ่งรัฐบาลกลางไม่มีทางทำได้อะคุณจะทำอะไรทีคุณฟังคน
ครับผม อืม
เจ็ดสิบล้านคนอย่างเงี้ย
ใช่
คุณทำยังไงใช่ไหม
ครับ ครับก็คือตัดถนนเหมือนกันทุกที่อ่าทำสวนเหมือนกันทุกที่
นะคะ ซึ่งก็ ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ยแหละก็คือทำไมเราถึงอยากปลดล็อกท้องถิ่นเนาะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันใกล้ชิดกับประชาชนและออกแบบได้ตรงความต้องการของประชาชนที่สุดอะสุดท้ายมันเกิดได้ในท้องถิ่น
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูงานกันต่อนะคะ
ครับ อ่านี่เดี๋ยวมีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งครับใช่
ซึ่งคุณธนาธรจะไปร่วมประกวดด้วยไหมคะพี่แต๊ก
<laughs> รอลุ้นนะครับ <laughs> แต่ว่ากลัวจะ
เราอาจจะส่งไอติมเข้าประกวดแทน หรือเปล่า
กลัวจะหนีหมด
วิอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือข้าว
ที่หุงข้าวเหนียว
กันที่หุงข้าวเหนียว
มวยนึ่งข้าว
มวยใช่
มวยนึ่งข้าวเหนียวนะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ คุณธนาธรไหมคะ ประกวดร้องเพลงกับคนอื่น อ่า ก็ยังคงถ่ายรูปอยู่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาสัมภาษณ์คุณธนาธรกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยที่มาที่ไปของงานนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาอาจสามารถให้เป็นแบบโมเดลเป็น sandbox ของคณะก้าวหน้านะคะ ว่าการพัฒนาเมืองภายใต้งบประมาณและอำนาจที่จำกัดมันทำได้ขนาดไหนนะคะ
ขออนุญาตคุณช่อถ่ายรูป
ได้เลยค่ะ เราจะไปถึงคุณธนาธรกันไหมคะวันนี้มาค่ะมาค่ะ
โครงการศิลปะหัตถกรรม อาจสามารถภายใต้คำว่า อาจสามารถสะออน ครั้งที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
นี่ท่านว่าที่
ความสุขและความประโยชน์ที่เข้าร่วม
เอาตัวไหนก้อนนี้สิเบิ้งถือ
โอเค ตัวไหนคะ
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะชัดๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ มาค่ะทุกคน ได้ เลยค่ะ มาเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
เอาไปด้วยกัน
พี่น้องประชาชนจังหวัดอื่นมาเที่ยวชมอาจสามารถซึ่งอาจสามารถมีของดี
ขอบคุณนะคะอ่ะมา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 
หนูมาประกวดร้องเพลงค่ะ
อุ้ยอยากจะรอเชียร์นะคะ เจอคนประกวดร้องเพลงแล้วหนึ่งสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะ ยังไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ เรากำลังไลฟ์อยู่ที่เพจคณะก้าวหน้านะคะ
ก็
ได้ได้ได้ข่าวประกาศประกวดร้องเพลงนี้นานหรือยังเตรียมตัวนานไหม
เอ่อจริงๆรู้มาประมาณ สี่ห้า วันนี่แหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาพอดีว่าฝึกสอนอยู่ที่สุวรรณภูมิใกล้ๆนี้เอง
แสดงว่าคือแบบว่าเป็นคนร้องเพลงอยู่แล้ว ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
จริง ๆ แต่ก่อนนะคะก็เดินสายประกวดค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ประกวดแล้ว เพราะว่าไปโฟกัสเรื่องเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าไหนสักสักท่อนสักท่อน
สักท่อน
สักท่อน
เพลงที่ใช้ใช้แข่งเลยค่ะ
ใช่อ่ะสักท่อน เอาเลยค่ะ
พี่ จาง พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่แพง หรือ พี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป หนูเขิน
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ คนอีสานนี่คือเขาร้องเพลงเพราะทางภาคเหรอคะหรือยังไงคะแบบเกิดมาก็ร้องเพลงเพราะเลยหรือยังไง
อาจจะอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ อาจจะอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วก็ฝึกฝนอีกใช่ไหมเป็นกำลังใจให้เพราะมากเลยเราเชียร์นะคะ
ขอบคุณม
ของ
ดูสิคะเขาร้องกันขนาดนี้เราหวังว่าคุณธนาธรจะไม่ขึ้นไปแจมกับเขานะคะอายเขานะคะ
ท่านนายกเทพพรจำปานวลและคณะทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจตลอดจนเป็นสิ่งที่ดีงามของคำว่าอาจสามารถนะครับให้กับอำเภออาจสามารถของพวกเรานะครับเป็นมิติแห่งความรักในครั้งที่หนึ่งก็คืออาจสามารถสะออนนะครับมอบเป็นความสุขมอบเป็นความสุข หรือพูดง่ายๆว่าเมืองแห่งความสุขของอำเภออาจสามารถให้กับพวกเราทั้งหมดนะครับต้องขอขอบพระคุณท่าน
หายไปไหนแล้วล่ะ
ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับในบรรยากาศนี้เรียนเชิญท่านได้ร่วมบันทึกภาพเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมบันทึกภาพเลยครับขอบพระคุณมากครับ ร่วมบันทึกภาพเลยครับ นะเพื่อเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคลที่งดงามนะครับให้กับคณะผู้บริหาร
เขาหายไป ค่ะสวัสดีค่ะ
ตลอดจนคณะสทและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลทุกท่านครับเป็นกำลังใจปรบมือดังๆเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับท่านที่เคารพครับเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนครับเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนครับขอบพระคุณครับ
ครับไปเดี๋ยวเราเป็น moderator
อ้าวเดี๋ยวเราจะต้อง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นเวทีแล้วเหรอคะ
น้ำอะไรก็ไม่
ถ้างั้น